ครับอยู่กับดร.วัชรพล ปัญชาจารุรัตน์นะครับท่านนายกครับคนมาเที่ยววันนี้จะได้รับชมอะไรบ้างครับ
วันนี้ถือว่าเป็นความพิเศษของ พี่น้องตำบลกุจิกและใกล้เคียงนะครับ อย่างที่ผมอยู่กับผมเนี่ยเป็นของโป่งแดงนะครับ ที่วันนี้มาด้วยใจจริงๆ เอาผัดหมี่มาแข่งประกวดหมี่ไม่พอแถมมาแจกด้วย วันนี้ท่านจะพบกับวิถีชีวิตเดิมๆของบ้านกุจิกที่มีมาในอดีตนะครับ ต้องนำเรียนครับว่าภาพบรรยากาศอย่างนี้หาดูไม่ได้แล้ว วันนี้ช่วงเย็นเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะจะนั่งรถไฟมาจากชุมทางกีระมาลงที่สถานีรถไฟกุจิกนะครับเนื่องจากสถานีรถไฟกุจิกเนี่ยกำลังจะโดนรื้อย้าย วันนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ท่านลงรถไฟมาท่านจะเจอภาพสามมิติวิถีชีวิตคนกุจิก และท่านก็จะเจอภาพ การลำโทนโคราชต้อนรับ เข้ามาตรงนี้เจอทีมโคมี ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ หลายทีมก็เริ่มจัดแจงสถานที่เรียบร้อย วันนี้เรามากันเต็ม และด้านในจะมีการสรงน้ำพระพุทธรูป อายุเนี่ยพุทธศักราช 2444 นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ออกจากวัดกุจิกมา และฐานพุทธรูปมีความพิเศษมากนะครับ มีพระทั้งสิ้นอยู่ 1,250 องค์ ซึ่งก็เป็นเรื่องพิเศษมาก จุดเช็คอินต่างๆ เมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์บรรยายไปนะครับหาชมไม่ได้นะครับ ลักษณะบนเวทีกลางก็มีการประกวดหนูน้อยวัฒนธรรม มีการแสดงต้อนรับ จุดหลายจุดของเราเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็เชื่อว่าทุกท่านเคยเห็น ทุกท่านเคยเห็นอาจจะลืมบ้าง อาจจะไม่เจอบ้าง แล้วก็เคยมีแต่อาจจะหาไม่เจอ แต่วันนี้ท่านหาเจอที่กุจิกครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับว่ายังพอมีเวลาเย็นนี้นะครับ ท่านไม่ต้องหุงข้าวที่บ้าน ในตลาดกุจิกมีของขายครับ มีของขายมีดูแลท่าน ท่านมาซื้อที่นี่มากินที่นี่ มากระตุ้นเศรษฐกิจที่นี่ มาจับจ่ายใช้สอยรับสงกรานต์ด้วยกัน สงกรานต์สำราญใจ บุญรักษานะครับ มาเที่ยวบ้านกุจิกด้วยกัน ขอบคุณครับ
ดร.วัชรพล ปัญญาจารุรัตน์นะครับ ก็ไหว้พระพุทธรูปโบราณนะครับ ตั้งแต่พ.ศ.
444
2444 นะครับ ใต้ฐานมีพระพุทธรูปอะไรครับท่าน
พุทธรูปองค์เล็กๆ 1,250 องค์ครับนะรอบเลยนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ออกจากวัดกุจิกมาให้พวกเราได้สักการะได้สรงน้ำพระในเทศกาลสงกรานต์สำราญใจในวันนี้นะครับ
ครับผม พี่ปานีแล้วก็คุณสิริรวรรณนะครับ จากพัฒนาชุมชนอำเภอสูงเนินนะครับ มาสรงน้ำพระ โบราณนะครับ ซึ่งวัดกุจิกให้ออกมาครั้งแรกสู่สาธารณชนนะครับ 2444 นะครับ ผลิตครั้งที่ปีก่อสร้างนะครับ
ภัทรพลค่ะท่านได้
อบต. โป่งแดงนะครับ วันนี้มาผัดหมี่บ้านน้ำชา
มีความตั้งใจ รวมทั้งพนักงานของเราค่ะมีความตั้งใจเป็นอย่างสูงนะคะเพื่อที่จะให้
ให้คนมาร่วมงานกุจิกถนนคนเดิน กินฟรีนะครับจาก
งาน
โป่งแดงนะครับ
ในครั้งนี้
กุจิกของเราในวันนี้เนาะ
ขอบคุณโป่งแดงนะครับ
ใช่ค่ะได้ยิ่งเวลาถ้าผ่านการประกอบ
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งแดงครับชื่ออะไรครับพี่
10 คะแนนรวมทั้งสิ้น 100 คะแนนค่ะ
สมจิตนุ่นซ่อนกลางครับ
ค่ะสำหรับรางวัลการประกวดนะ
วันนี้เรามาผัดหมี่แจกฟรีเนาะ
แจกฟรีครับส้มตำมาแจกฟรีครับมาจาก
คะเราจะแบ่งออกเป็น 3 รางวัลด้วยกันเลยรางวัลแรกรางวัลชนะเลิศเงิน
น้ำชาครับ มาจากบ้านน้ำ
น้ำปีน้ำชา
รางวัล 5,000
ชา
ของดีโป่งแดงนะครับ
บาทพร้อมโล่และใบประกาศนะคะ
ครับเส้นหมี่น้ำชาครับ
ครับตอนนี้วัยรุ่นนะครับ16 17นะครับใช่ไหม <laughs> รุ่นนี้หาชมยากหายากครับทำอะไรกันครับเนี่ยทำอะไรกัน
ค่ะ
สูงเนินบ้านฉันครับมาดูบรรยากาศการทำข้าวทอดนะครับ ขึ้นชื่อของกุจิกเนาะ
ค่ะ
ของเราเป็นไงรสชาติเป็นไงลองประชาสัมพันธ์ดู
อร่อยค่ะ มาชิมได้เลยนะคะ
มัน ไม่คือก็อื่นยังไงมันอร่อยกว่าเขานี่
จ้าอร่อยกว่าเขาเลย
นี่รู้จักอายุคนทำเนาะ นะแม่ค้าตลาดกุจิกครับของอร่อยแน่นอนต้องทอดมันกุจิกครับ กี่คนก็จะ200แล้วเนาะ รับประกันความอร่อย
คุณตายันครับ
คุณตายันเนี่ย
ครับ
ทอดมันเราเป็นยังไงรสชาติเป็นไงเด้อ
อร่อยครับ
อร่อยเนาะ
ครับ
เชิญชวนคนมาชมงานมาอุดหนุนเนาะ
ครับ
คุณตายันนะครับ
ครับ
ดูจากอายุนะครับเพิ่งจะ16เนาะ ครับผมรับประกันความอร่อยครับ ท่านนายกวัชรพลบัญชาจารุรัตน์นะครับนำทอดมันกุจิกมาแจกฟรีนะครับเด็กเสิร์ฟน่ารักนะครับ คนทอดก็วัยรุ่นครับคนทอดวัยรุ่นอายุ16นะครับ เดี๋ยวเราจะชิมฟรีกันเนาะ นะครับขอบคุณมากนะครับทอดมันฟรีนะครับอร่อยๆนะครับจากกุจิกนะครับ กุจิกหวานๆครับเป็นมุมที่นะครับ จัดแสดงของ เก่าโบราณนะครับให้ ท่านที่มาเที่ยวกุจิกนะครับได้ชมกันครับ หาชมยากนะครับกุจิกหวานๆ ลอตเตอรี่โบราณตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะ2495 2486 2477โอ้โหนะครับมาหาดูความโบราณวัตถุโบราณนะครับ ของใช้ไม้สอยเครื่องใช้ประจำวันนะครับที่มุมนี้นะครับ ที่เราหาชมยากนะ ของใช้โบราณนะครับ ที่สีข้าวโบราณ ที่บดยานะครับหลายอย่างนะครับมาชมกันนะครับที่ กุจิกนะครับ คุณเพลดาใจปิงนะครับวันนี้มาทำอะไรบ้างครับคุณเพลดา
วันนี้ได้รับมอบหมายจากทางเทศบาลตำบลกุจิกให้ทำหน้าที่พิธีกรเกี่ยวกับ ตรงเวทีกลางนะคะ เกี่ยวกับการประกวดหนูน้อยวัฒนธรรมค่ะ
อยากให้เชิญชวนคนมาเที่ยว
ขอเชิญชมนะคะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะคะ
หน่อยครับ
วันนี้มาเชียร์ลูกหลานบ้านเรานะคะ ใน การประกวดหนูน้อยวัฒนธรรมที่เวทีกลางนะคะ มีหนูน้อยน่ารักน่ารักทั้ง 11 ท่านค่ะ มาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกันนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับฉันครับอยู่บรรยากาศถนนคนเดินกุจิกสงกรานต์สำราญใจนะครับ มีกาแฟด้วยนะครับมาอุดหนุนนะครับกาแฟนครกาแฟครับ นี่มีกาแฟเรามาครับนะ
นครกาแฟเป็นกาแฟสองนครนะคะ จากนครราชสีมาและนครศรีธรรมราชค่ะ แล้วก็มีชาใต้ชาเอเชียค่ะ
ของเราอะไรเด่นสุด
เด่นสุดจะเป็นชาใต้ค่ะ
ชาใต้ใช่ไหม
แล้วก็กาแฟสองนครค่ะ
ฝากสำหรับคนมาเที่ยวงานหน่อยครับ
ก็ฝากแวะมากาแฟนนครได้นะคะ ตรงนี้อยู่เส้นตัดใหม่ตำบลชัยมงคลนะคะ มาร่วมงานที่กุดจิกค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับสุขเนินบ้านฉันครับถนนคนเดินสงกรานต์สำราญใจอยู่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านยำปอปั่นครับผมยำแซ่บ
เราขายอะไรเด้งเราขายอะไรเด้งเดี๋ยวดูดิ
มีวันนี้ครับมียำแซลมอนนะครับผมแล้วก็มีหอยนางรมมีกุ้งสด มีกุ้งลวกมีไข่เค็มนะครับ ก็มีไข่ปลาริวกิว
แล้ว
แนะนำนะครับผมเมนูพิเศษก็คือยำยกร้านนะครับผม
ยำยกร้านเลย
ราคา300คือทั้งร้านมีอะไรหมดใส่หมดเลยครับผม
ใส่หมดเลยอันนึกว่ายกร้านไปเลย
ได้ครับยกร้านไปเลยครับผม
<laughs> ราคาขั้นต่ำเท่าไหร่ครับผมเรา
ครับ 60 บาทครับผม
คุณอะไรครับเนี่ย
อะไรครับ
อยู่ไหนครับร้านอยู่ไหนเอ่ย
ร้านอยู่ปากทางสลักใดครับผม
ปากทางสลักใดเนาะ
นะครับผม
อยู่กับคุณอะไรครับ
คุณหมีครับผม
ครับผมร้านสลักใดนะครับถ้าอร่อยจะได้ตามไปถูกครับสูงเนินบ้านฉันครับ
ครับ ครับผมครับ
อะไรเอ่ย
สวัสดีครับสูงเนินบ้านฉันครับ
โอ้กระทะหล่นเป็นเรื่องงามยามดี
เรามาเดินถนนคนเดินกุจิกครับทำอะไรเอ
โอ้โห ผัด่หมี่
ย
อ๋อทำเกี๊ยวซ่าค่ะ
ลอยฟ้าวันนี้สวัสดีครับท่านนายกครับผมขอบคุณมากนะครับวันนี้ท่านมาดูแล
ขายไงครับเกี๊ยวซ่า
ขายนะคะ ขนม
ขนมโบราณขายถุงละ25 บาทนะครับมาถนนคนเดินก็มาอุดหนุนนะครับแม่ค้าน่ารักนะครับสูงเนินบ้านฉันครับนะครับ มีกุจิกเนาะของดีกุจิกมีกุจิกขายไงครับ
ก็ตอนนี้ก็จะมีห่อเล็ก20 บาทครับ
ห่อละ20 บาท
ห่อขนาดกลางก็30 บาท
ในขนาดกลางจะเป็นขนาดไซส์นี้ค่ะ
มีขนาดเล็กขนาดกลางเนาะ
ค่ะ ตอนนี้มีหลายไซส์ค่ะ
อันนี้เรามีเครื่องปรุงพร้อมไหม
ตัวนี้มีเครื่องปรุงพร้อมค่ะ ทั้งสองอย่างค่ะส่วนอันนี้เป็น
ครับผมมาเที่ยวงานก็มาอุดหนุนด้วยแล้วกันนะครับเนาะ
โบราณค่ะ
ครับมีโบราณกุจิกที่ร้านหอยกระทะร้อนนะครับ มีอะไรจำหน่ายไหมครับเนี่ย หอยทอดเนาะ สูงเนินบ้านฉันนะครับอันนี้มาอยู่ที่ร้านอะไรเอ่ย
ไม่ได้นับว่าครบไม่ครบ
อันนี้ร้านอะไรครับเนี่ย
เคบับไก่ค่ะ
ตับไก่ใช่ไหม
ค่ะ
ขายไงครับเนี่ย
ธรรมดา40ค่ะพี่ เพิ่มหน้า ได้ค่ะ ขอถุงเลยค่ะ
เพิ่มหน้าก็เพิ่มราคาเนาะ
ค่ะเพิ่มราคาเจ้าค่ะพี่ไป
เชิญชวนนะครับมาเที่ยวกุจิกนะครับแวะมานะครับสูงเนินบ้านฉันนะครับบรรยากาศการจำหน่ายสินค้านะครับที่ถนนสายวัฒนธรรมนะครับ สงกรานต์สำราญใจโดยดร.วชิรพลบัญชาจารุรัตน์นะครับสูงเนินบ้านฉันเรามาเก็บบรรยากาศก่อนงานนะครับเย็นนี้นะครับแดดร่มลมตกครับ 14-15 เมษายน 2565 ครับ มีกุจิกนะครับเตาสุดท้ายของจังหวัดนครราชสีมานะครับเย็นนี้นะครับมาเดินชม ถนนสายวัฒนธรรมกุจิกนะครับเอาใหม่
มีการแข่งขันทั้งหมด 7 ทีมด้วยกันค่ะ มี
ของงานถนนคนเดินกุจิกนะครับจะมีการนำพระพุทธรูปโบราณที่วัดกุจิกจัดมาให้ได้สรงน้ำนะครับเป็นเพื่อสิริมงคลแห่งชีวิตนะครับ ปีการก่อสร้าง 2444 นะครับจะมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆนะครับอยู่ใต้ฐาน 1,250 องค์ครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ อายุมากกว่า 100 ปีความสูง 25 นิ้ว ความหน้าตักกว้างนะครับ 25 นิ้วส่วนสูง 40 นิ้วนะครับ จุดเด่นเลยนะครับมีฐานที่เป็นพระพุทธรูปเรียงรายล้อมโดย 1,250 องค์สูงเนินบ้านฉันนะครับคุณยายก็มาสรงน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลครับ